สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด ตอนบ่ายสามห้าสิบนาทีจากเบลเยียมนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปิดเทอมนะคะ ใหญ่ของอ่าเบลเยียมเนาะ พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้วนะคะ เห็นมีแสงแดดดีๆเนาะ ก็พาเด็กๆออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ใกล้บ้านนี้เอง สองน้าหลานขับสเต็ปไฟฟ้ากันนะคะ สนุกสนาน เราอย่าเสียเวลามานั่งอยู่ตรงนี้ อยากฟังเพลงเติมกำลังใจด้วยเสียงเพลงที่ชอบนะ แล้วก็มีเนื้อหาที่คิดถึงบ้านเฮานะคะ ลองมาฟังดูเนาะ เพราะนะคะคือความรู้สึกที่คิดถึงและฟิน เพลงที่มีความหมายสำหรับกำลังใจคนไกลบ้านนะคะ อุตส่าห์ฟังเอาเด้อพี่น้อง อยากร้องนะคะ <laughs> หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวลอยเก่าๆ หอบกระเป๋าใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยใช้ค่าป่าปูน เอาแรงเต็มทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆ เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำ ก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแค่น้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเต็มทุน ให้ยืนสู้ไว้ ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบาน ถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวลอยเก่าๆ ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา สุขใจนะคะที่ได้เติมพลังสุขใจที่ได้สร้างฝันนะคะสุขใจที่ได้ดูแลครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะทางเมืองไทยอันนี้คือหัวใจสำคัญของเราคนไทยไกลบ้านนะคะ สร้าง สู้และดูแลตัวเองให้ดีเราคือคนสำคัญเราคือคนเก่งของพ่อแม่เราคือคนที่จะต้องคอยช่วยเหลือนะคะพ่อแม่ครอบครัวของเราจงเก็บสิ่งนี้มาเป็นความภูมิใจของเรานะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะเติมกำลังใจด้วยเสียงเพลงนะคะคิดถึงสุดใจเมืองไทยบ้านเฮานะคะเรามาอยู่ตรงนี้มีโอกาสได้สร้างนะคะได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างจงลุยนะคะจงสู้จงทำมันให้เต็มที่นะคะแล้วเราจะมีความสุขในสิ่งที่เราได้นะคะเราได้ให้ได้ดูแลคนที่เรารักค่ะฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆกันดีกว่าเนาะ สเต็ปไฟฟ้ายาดาขึ้นด้วยนะคะโอ้ยขับเร็ว